สวัสดีครับกราบสวัสดีแฟน เอฟ ซี ทางช่อง YouTube ชี้มวยเด็ดทุกท่านครับ กลับมาพบเจอกันอีกเช่นเคยนะครับ กับการให้ทัศนวิจารณ์ชี้มวยเด็ดหลังชั่งน้ำหนักครับ รายการศึกมวยไทยเกียรติเพชร SKS ครับ วันเสาร์ที่ สาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ถ่ายทอดสดทางช่อง พี พี ที วี สามสิบหก ครับ บ่ายสองโมงครึ่งเป็นต้นไปนะครับณเวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับ สี่คู่ในรายการคู่มวยก็ถือว่าจัดได้น่าชมน่าดูมากๆนะครับ ก่อนที่เราจะไปให้ทัศนวิจารณ์ไปอัปเดตคู่มวยทั้ง สี่ คู่ในรายการให้แฟนมวยได้ทราบเบื้องต้นกันก่อน คู่แรกประจำรายการครับ เพชรสุวรรณ สิทธิ์ออสพิบูลครับ พบกับเจ้าเพชรรุ่งโรจน์พดุงชัยมวยไทยยิมคู่นี้ หนึ่งร้อยสาม ปอนด์นะครับ คู่ที่สองก็เป็นเจ้าก้ามงคลซีเมคาเดมี่ครับ พบกับเจ้าเพชรนาเรืองสอรุ่งศักดิ์เวทพิกัด หนึ่งร้อยสิบห้า คู่สามครับ เพชรชยุทธนุปานบุรีพบกับนิติกรส่วนน้ำทานจิรีครับ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม คู่ที่สี่คู่เอกแสนเฮงสิทธิ์หนึ่งอุบลครับ พบกับเจ้ายอดขุนศึกสิทธิ์แก้วประพล หนึ่งร้อยสี่สิบ ปอนด์นะครับ ฝากกันกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ทางช่อง YouTube กันไปด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปข้อมูลมวยจะได้เป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อไปกันด้วย ฝากกดไลค์กดติดตามเพจ Facebook ชี้มวยเด็ดกันด้วยนะครับ รวมลึกข้อมูลมวยเรทราคาครบวงจรนะครับ ฝากเข้าไปกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วย เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ที่ด้านล่างคลิปนี้ ไปให้ทัศนวิจารณ์กันเลยนะครับ จะได้ไม่เป็นการเสียเวลานะครับเรทราคายังไม่เปิดนะครับ แฟนมวยสมาชิกก็รออัปเดตหน้าเพจ Facebook แล้วกัน ผมจะอัปเดตลงให้นะครับ คู่แรกเป็นมวยเขาเรียกว่า มวยใหม่ทั้งคู่นะครับ เพชรสุวรรณสิทธิ์ออสพิบูลพบกับเจ้าเพชรรุ่งโรจน์พดุงชัยมวยไทยยิมครับ คู่นี้เวทพิกัด หนึ่งร้อยสาม ปอนด์ ฝ่ายแดงก็คือเพชรสุวรรณสิทธิ์ออสพิบูลครับ หรือว่าสิทธิ์เจ๊สายครับ มวยวัย สิบหก ปีนะครับ หนึ่งร้อยหกสิบหก เซนติเมตรนะครับ มวยจากจังหวัดร้อยเอ็ดซ้อมอยู่กับ ค่ายสิทธิ์ออสพิบูลหรือว่า ของทีมงานของหนึ่งชัยวัฒน์นั่นแหละครับ เป็นมวยประเภทซ้ายครับ ฝีมือครบเครื่องเลยครับ เตะต่อยรุนแรงครับ วงในมีลูกขวางนะครับ แพ้ธีรพัฒน์อึ่งอุบลที่อุบลนะครับ แพ้ อ่าแล้วก็มาชนะทนายสิทธิ์ผู้ใหญ่เตี้ยที่อุบลล่าสุดมาต่อยที่อ้อมน้อยครับ รายการนี้แหละครับชนะน็อกยกสองเกียนดอยแฟมิลี่มวยไทยไว้ที่อ้อมน้อยหนึ่งกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา วันนั้นต่อยหลังคู่เอกนะครับ ต่อยสองพักสองนาที คู่ชกเป็นเจ้าเพชรรุ่งโรจน์พดุงชัยมวยไทยยิมหรือว่าโรงเรียนกีฬาพิษณุโลกครับ มวยตัวนี้ก็จากจังหวัดหนองบัวครับ สิบหก ปี หนึ่งร้อยหกสิบห้า พื้นเพเป็นมวยขวาประเภทบูครับ ต้นๆนี่มีลูกหนักลูกแรงลุ้นได้เลย ชนะสะเดาทองสอพนมสิงห์ที่พิษณุโลกครับ ชนะยกหนึ่งครับ เจ้าคิวทองเกียรติทรงฤทธิ์ที่อ้อมน้อย ล่าสุดชนะยกสามสิบเอกสอพรายดำครับ ที่เวทีมวยช่องเจ็ดสีต่อยหลังคู่เอกนะครับ คู่นี้เปรียบเทียบกันไปแล้วครับ รูปร่างช่วงชกอยู่ที่ทางด้านเจ้าเพชรสุวรรณครับส่วน ลูกหนักลูกแรงเนี่ยอยู่ที่ทางด้านเจ้าเพชรรุ่งโรจน์นะครับคู่นี้คู่ขี้สูสีนะ ฝ่ายแดงช่วงเช้ามา ร้อยสาม จุด อ่ามา ร้อยสามจุดสี่ ครับฝ่ายน้ำเงินมา ร้อยสาม เท่าพิกัดคู่นี้เลทยังไม่เปิดส่วนตัววันนี้ชอบไปที่เพชรสุวรรณสิทธิ์ออสพิบูลลุ้นท้ายๆชอบหน้าเสือบรรยากาศตัวเงินเขาดีกว่าแต่สามยกเนี่ยต้องดูนะว่าอยู่ได้หรือเปล่าเพราะว่าเพชรรุ่งโรจน์ตัวนี้ประเภทหนักแรงทุกลูกนะครับแต่ถ้ากดไม่ลงวันนี้ไปๆผมก็ยังมองว่าลูกใหญ่ครับเพชรสุวรรณตัวนี้เขาจะมีลูกขวางด้วยนะครับถือว่าได้เปรียบไปปลายนะครับ ส่วนคู่ที่สองนะครับเจ้าก้ามงคล ซี เอ็ม เอ Academy ครับพบกับเจ้าเพชรนาเรืองสอรุ่งศักดิ์นะครับคู่นี้เวทพิกัด หนึ่งร้อยสิบห้า ฝ่ายแดงก็คือก้ามงคล ซี เอ็ม เอ Academy หรือว่าเจ้าธนพัฒน์พักยก หรือเดิมๆเลยก็คือเจ้ากาก้าสิทธิ์ไทยแลนด์นะครับชื่อนี้แฟนมวยน่าจะคุ้นกันเป็นอย่างดีนะครับ ก็รู้จากเขาเรียกว่าเปลี่ยนชื่อมาเขาเรียกว่า สองสาม ชื่อแล้วนะครับ ก็เป็นมวยอายุ ยี่สิบ ปีครับมวยจากสุราษฎร์นะครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรครับกระดูกมวยชื่อมวยเบอร์มวยเนี่ยถือว่าดีมากต่อยอยู่ในศึกในสายของอ่าเพชรยินดีครับเมื่อก่อนแล้วก็ย้ายศึกมานะครับมาต่อยอยู่นี่แหละครับ มาเปลี่ยนชื่อเป็นเจ้าธนพัฒน์ ก็มาแพ้ไทยแลนด์เล็กไว้ตั้งแต่ปีหกหกเลยนะครับ สามไฟหลังสุดที่ต่อยไว้มีแพ้เจ้าพญาไฟต่อแย้มสวนแพ้เพชรธันวาอีเกิลมวยไทยล่าสุดมาต่อยที่รายการมวยดีวิถีไทยนะครับปีหกหกแพ้คะแนนเพื่อไทยเล็กสสมานิตชลบุรีไว้นะครับสิบห้ากรกฎาคมปีหกหก หายไปนานมากครับก็ผมไม่มีข้อมูลนะว่าน้องเขาไปเคลื่อนไหวอยู่ภูธรหรือว่าไปเคลื่อนไหวอยู่ที่ไหนหรือเปล่าแต่ตามข้อมูลเดิมเนี่ยมีแค่นี้จริงๆครับก็เปลี่ยนชื่อมาเลยครับช่วงนี้ก็ต้องยอมรับเลยว่าแพ้บ่อยครับวันนี้ไม่รู้ว่าจะมาแจ้งเกิดได้หรือเปล่านะ คู่ชกเป็นเจ้าเพชรนาเรืองนะครับเพชรนาเรืองสอรุ่งศักดิ์พยัคฆ์อีสานใต้สอรุ่งศักดิ์สิทธิ์นายกอนงตัวเดียวกันครับมวยอุบลซ้อมอยู่แถวพระรามสองนะครับที่สอรุ่งศักดิ์ ยี่สิบสามปีหนึ่งร้อยหกสิบเก้านะครับเป็นมวยขวาฝีมือครบเครื่องเลยช่วงนี้ฟอร์มสดครับสภาพร่างกายดีต่อยสม่ำเสมอกว่า ชนะเพชรอินลูกพ่อเสือแล้วก็มาชนะเจ้าเบบี้สอสำราญชัยชนะคะแนนไซบอกลูกชาวนาค้าข้าวที่ปทุมล่าสุดชนะยกสองเพชรอุบลขวยบางคอแหลมที่ราชดำเนินนะครับตามข้อมูลเนี่ยประมาณสักห้าไฟ ยังไม่แพ้ใครนะครับสดมากๆคู่นี้เปรียบเทียบกันไปแล้วครับก้ามงคลหรือว่าเจ้ากาก้าสิทธิ์ไทยแลนด์เนี่ยฝ่ายแดงเนี่ย เมื่อเช้าเนี่ยมาหนึ่งร้อยสิบห้าเท่าพิกัด ส่วนเจ้าเพชรนาเรืองเนี่ยโอ้โหน่าเป็นห่วงครับ สองจุดสี่ ปอนด์ครับเมื่อเช้าเนี่ยลดเยอะมาก ก็ไม่รู้ว่าจะฟื้นหรือเปล่านะถ้าฟื้นวันนี้ก็มีลุ้นแหละเพราะว่า ได้เปรียบเรื่องสภาพร่างกายครับแต่ว่าถ้าไม่ฟื้นเนี่ยก้ามงคลแจ้งเกิดได้เลยนะก้ามงคลกระดูกมวยดีครับกระดูกการผ่านมวยชื่อมวยดีครับแต่ว่าอย่างที่เราทราบทราบกันดีครับน้องเขาหายไปนานแล้วก็ที่สำคัญก็ก่อนที่จะหายไปก็ไม่ใช่ว่าฟอร์มจะสดขนาดนั้นเป็นมวยที่เขาเรียกว่า สภาพร่างกายเนี่ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่แล้ว พอหายไปนานอีกก็ถือว่าคู่นี้ก็พอกันเลย คู่นี้เปรียบเทียบกันไปแล้วครับถึงแม้จะลดเยอะก็ตามครับเพชรนาเรืองวันนี้ก็ได้เปรียบสภาพร่างกายและเคลื่อนไหวอยู่สม่ำเสมอ ผมมองว่าก้ามงคลหรือว่าเจ้ากาก้าเนี่ยเพิ่งกลับมาไฟแรกน่าจะยังไม่เข้าที่เข้าทางสักเท่าไหร่ดูเล่นดูประกอบแล้วกันนะครับเพราะว่าวันนี้ก้ามงคลเขาได้ใหญ่เนื้อตัวก็ดีใช้ได้ครับแต่มวยหายไปนานน่ะแล้วก็ฟอร์มหลังนี่ไม่มีด้วยเพราะว่าไม่รู้ว่าไปเคลื่อนไหวร่างกายอยู่ที่ไหนมาหรือเปล่าแต่ตามข้อมูลที่ผมหามาได้เนี่ยต่อยไว้ตั้งแต่ปีหกหกอ่ะหกหก หกเจ็ด หกแปดคิดดูแล้วกันกี่ปี ก็ออกไปที่เจ้าเพชรนาเรืองสอรุ่งศักดิ์ครับห้าไฟชนะรวดถึงแม้จะลดเยอะก็ตามครับวันนี้ก็ถือว่าดีกว่าแหละ คู่ที่สามรองคู่เอกครับเพชรชยุทธนุปานบุรีพบกับนิติกรน้ำดื่มมีอานิติกรสวนน้ำทานจิรีครับ หนึ่งร้อยยี่สิบสามปอนด์ฝ่ายแดงก็คือเพชรชยุทธนุปานบุรีสอธนโชติใต้เพชรบุรีตัวเดียวกันครับมวยกรุงเทพมหานครซ้อมอยู่ที่เขตประเวศกรุงเทพนี่แหละครับที่สอธนโชติยี่สิบเอ็ดปีครับหนึ่งร้อยหกสิบเก้านะครับพื้นเพก็เป็นมวยประเภทบู๊เปิดเกมเตะต่อยรุนแรงบู๊ดุดันลำหักลำโค่นดีนะครับมีเขาเรียกว่าจุดเด่นก็คือลูกแข็งแรง ชนะไกรทองพิวผ้าใบที่ช่องเจ็ดแพ้น็อกยกสองขุนพลออุดรนิรวันลุมินีครับล่าสุดต่อยกับว่าเวนอมลักกี้บันเทิงที่สยามพารากอนครับชกโชว์สามยกไม่มีการตัดสินห้ากุมภาพันธ์ที่ผ่านมา คู่ชกนิติกรน้ำสวนน้ำทานคีรีปอเพชรศิริ น้องชายวุฒิกรครับ วุฒิกรสวนน้ำทานคีรีนั่นแหละครับ มวยจากกระบี่นะครับซ้อมอยู่อ่าตามข่าวเนี่ยน้องเขาไปอยู่ เจ พี Power นะครับช่วงนี้สิบหกปีครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเซนติเมตรครับเป็นมวยเข่าวงในมีลูกขวางต่อยบัวรอบปูนเสือเนี่ยถือว่า จัดอยู่ในตัวเต็งเลยนะแต่ว่าต่อยไปต่อยมาเนี่ย ได้น่าจะไม่ผิดน่าจะได้ที่สี่นะ อ่าชุดเดียวกับเจ้าเป๊กอ่ะ น่าจะได้ที่สี่นะเจ้านิติกรตัวนี้ แพ้คะแนนเป๊กปตททองทวีครับที่ช่องเจ็ดวันนั้นได้นับแปดจริงครับแต่ว่าวันนั้นเป๊กยำใหญ่ไฟกระพริบห้ายกเลยก็ว่าได้ครับแล้วก็มาแพ้โชคพิชิตโชติบางแสนนะครับเป็นการชิงอันดับที่สามมวยรอบปูนเสือวันนั้นก็แพ้นะครับล่าสุดมาแพ้นอกยกสี่ศิลาชัยสจ แมนระยองที่ราชดำเนินครับยี่สิบตุลาคมที่ผ่านมาคู่นี้เปรียบเทียบกันไปแล้วครับ ฝ่ายแดงครับเพชรชยุทธเนี่ยมาน้ำหนัก หนึ่งร้อยยี่สิบสองจุดหก ครับเมื่อเช้าขาดไป ศูนย์จุดสี่ ส่วนเจ้านิติกรมา หนึ่งร้อยยี่สิบสามจุดสี่ ลดไป ศูนย์จุดสี่ คู่นี้ถ้าพูดถึงความเป็นมวยฝีมือเนี่ย อ่าถ้าดูความเป็นมวยเลยเนี่ยลึกๆแล้วเนี่ยเจ้านิติกรเนี่ยเขาจะดีกว่า นิติกรเนี่ยมีทั้งนอกทั้งในอาวุธจะหลากหลายครบเครื่องส่วนลูกแข็งแรงเนี่ย จะเป็นรองเจ้าเพชรชยุทธหน่อยแต่ว่าดูจากรูปร่างสิครับ ดูจากความใหญ่นะ คู่นี้เนี่ยมัน ผมว่านะสามยกเนี่ยเพชรชยุทธตัวนี้หนักแรงทุกลูก เขาเรียกว่ามีทีเด็ดทีขาดลุ้นได้แต่ถ้ากดไม่ลงเนี่ยโอ้โหผมก็มองว่าเหนื่อยนะ นิติกรตัวนี้ของเดิมๆไม่ใช่มวยใจน้อยนะเป็นมวยที่แข็งด้วยแข็งมีทั้งนอกทั้งในวงในมีลูกขวางโดยเฉพาะลูกขวางเนี่ยถือว่าขวางดีมาก สามยกวันนี้ถ้าไม่หล่นก่อนไปปลายวันยังไงก็มีลุ้นครับวันนี้ผมชอบไปที่เจ้านิติกรสวนน้ำทานจิรีครับจะชนะเจ้าเพชรยุทธนุปานบุรีครับลุ้นท้ายๆนะซื้อความใหญ่ครับวันนี้ คู่ที่ คู่ที่สี่ครับคู่เอกประจำรายการครับแสนเฮงสิทธิ์หนึ่งอุบลพบกับยอดขุนศึกสิทธิ์แก้วประพลครับคู่นี้เวทพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบอ่าร้อยสี่สิบปอนด์ครับขออภัย ฝ่ายแดงครับเจ้าแสนเฮงสิทธิ์หนึ่งอุบลครับหรือว่ายอดหนึ่งอุบลสิทธิ์หนึ่งอุบลครับมวยจากจังหวัดอุบลราชธานีซ้อมอยู่ที่ อ่าซ้อมอยู่ที่บ้านนะครับยี่สิบสองปีหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่เซนติเมตรพื้นเพเป็นมวยฝีมือ ครบเครื่องนอกได้ในดีเชิงชกฉลาดเก๋าเกมครับ สามไฟหลังสุดมี แพ้ลุ่งแสงตะวันสอภาราชที่ช่องเจ็ดสี แพ้ด่วนหนึ่งชูทางด่วนที่ราชดำเนิน แพ้แจ็คราชานนท์ที่ราชดำเนินครับ สิบหกมีนาคมที่ผ่านมา คู่ชกครับยอดขุนศึกสิทธิ์แก้วประพลพยัคฆ์คำพันธ์ยอดขุนพลสอร่มเย็นตัวเดียวกันครับ มวยจากชุมพรซ้อมสิทธิ์แก้วประพลสิบเจ็ดปีหนึ่งร้อยแปดสิบสองเซนติเมตรสูงยาวเลยนะพื้นเพเป็นมวยเข่าตีนอกเล่นฝีมือได้ส่วนวงในก็เหนียวหนึบ มีลูกขวางขวางแล้วแทงครับตัวนี้รูปร่างช่วงชกดีแต่ว่ามวยยังใหม่อยู่นะเพิ่งต่อยต่อยมา สามสิบสี่สิบ ไฟต์ก็สดขึ้นมาแล้วครับเพราะว่าเป็นมวยที่ เวทเดียวกันเนี่ยคือไม่มีตัวต่อย รุ่นรุ่นเดียวกันน่ะสิบหก สิบเจ็ดปีไม่มีตัวต่อยเพราะว่าน้องเขาเนี่ยรูปร่างช่วงชกใหญ่ยาวกว่าเพื่อนเขาเลย แพ้นอกยกสองครับเจ้าเพชรพิเชษหจกกุสุทธิที่ลังสิตแพ้นอกยกสี่พลังชัยพอหอมกลิ่นที่อ้อมน้อยชนะประตักเอกเทพภาคินที่อ้อมน้อยหนึ่งมีนาคมที่ผ่านมาคู่นี้ถ้าพูดถึงสภาพร่างกายผมมองว่าพอกันนะ ล่าสุดเนี่ยเจ้ายอดขุนพลต่อยกับประตักเอกวันนั้นประตักเอกมาไม่เขาเรียกว่ามาไม่เอา มาไม่เอาถ้าพูดกันตรงๆก็มาไม่สู้อ่ะ มวยเนี่ยอาวุธอาวุธลูกหนักลูกแรงดีครับแต่ว่าวันนั้นมาแบบไม่มีสภาพไม่มีแรงอ่ะ วันนั้นยอดขุนพลก็เลยอยู่ได้ วันนี้มาเจอเจ้าแสนเอกคนละเรื่องกันเลยนะแสนเอกต่อยกับหนึ่งอุบลต่อยกับลุงแสงตะวันเนี่ยสู้ดีมากนะเพราะว่าวันนั้นก็เจอแต่ของแข็งๆแต่นั้นเลยถ้าเอาเจ้ายอดขุนศึกไปเทียบกับมวยสามตัวที่ผ่านมาเนี่ย ถือว่าคนละเรื่องกันเลยนะ คู่นี้ เมื่อเช้าเนี่ยแสนเอกมา หนึ่งร้อยสามสิบเก้าจุดแปด ขาดไป ศูนย์จุดสอง ส่วนเจ้ายอดขุนพล หนึ่งร้อยสี่สิบจุดแปด ลดไป ศูนย์จุดแปด เลทยังไม่เปิดคู่นี้ผมชอบไปที่เจ้าแสนเอกสิทธิ์หนึ่งอุบลชอบมากนะคู่นี้ราคาไหนก็ต้องเข้านะผมมองว่าคู่นี้กระดูกมวยชื่อชั้นเนี่ยคนละเรื่องแล้วก็ฝีมือความเป็นมวยเนี่ยผมมองว่าแสนเอกตัวนี้ดีกว่า มีลูกประเภทดักเตะดักต่อยวงในของเดิมๆตัวนี้เขาก็ไม่แพ้มวยเข่านะเพราะว่าเขาจะมีลูกขวางด้วยดูฉลาดดูเก๋ากว่าครับวันนี้ผมมองว่ามีทั้งนอกมีทั้งในครับแล้วก็เขาเรียกว่าธาตุทรหดดีกว่าด้วยชอบไปที่เจ้าแสนเอกนะครับวันนี้จะชนะยอดขุนพลสิทธิ์แก้วประพลครับชอบตามเห็นต่างส่วนได้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสรุปมานักมวยชอบสามดาวแล้วก็ห้าดาวประจำรายการศึก มวยไทยเกียรติเพชร เอช เอส ครับทางช่อง สามสิบหก พี พี ที วี ครับเริ่มเวลาบ่ายสองโมงครึ่งเป็นต้นไปนะครับสามดาวประจำรายการวันนี้ส่วนตัวผมชอบไปที่ ก้ามงคลซีอ่าเจ้าเพชรดาเรืองครับสอลุงศักดิ์จะชนะก้ามงคลซีเมคาเดมี่หรือว่าเจ้ากาก้านั่นแหละครับผมมองว่ากาก้าเนี่ยหายไปนานมากไม่รู้ว่าไปไหนมานะคือข้อมูลเชิงลึกเนี่ยเราไม่รู้จริงๆว่าไปอยู่ไหนมาแต่ว่าหายไปนานครับร่างกายเนี่ยเป็นรองแน่นอนโดนโดนทีเดียวทีวันนี้ผมซื้อไปที่ความมาตรฐานแล้วกันต่อยสม่ำเสมอกว่าลดเยอะก็จริงครับต่อยน่าจะฟื้นได้คู่นี้ชอบไปที่เจ้าเพชรนาเรืองนะครับจะชนะก้ามงคลนะครับดูราคาประกอบแล้วกันถ้าราคามันแพงมากเนี่ยก็ดูว่าดีกว่าเลยแต่ถ้าราคาเบียดเบียดราคาแบบแปลกๆนิดนึงก็ดูแล้วกัน ส่วนห้าดาววันนี้ไปที่คู่เอกครับแสนเอกสิทธิ์หนึ่งอุบลชอบมากครับราคาไหนก็ต้องเข้าครับวันนี้ผมมองว่าดีกว่าค่อนข้างเห็นนะ จะชนะยอดขุนศึกสิทธิ์แก้วประพลครับสรุปมวยชอบสี่คู่ในรายการนะครับศึกมวยไทยเกียรติเพชร SKS ครับคู่แรกชอบไปที่เจ้าเพชรสุวรรณนะครับสิทธิ์ออสพิบูลครับหน้าเสือบรรยากาศดีกว่าคู่ที่สองชอบเพชรนาเลียงสอลุงศักดิ์ครับต่อยสม่ำเสมอกว่าคู่ที่สามชอบไปที่นิติกรสวนน้ำทานชิลีอ่าสวนน้ำสวนน้ำทานชิลีนั่นแหละครับชอบความใหญ่ครับใหญ่ไว้ก่อนครับคู่นี้แล้วก็คู่ที่สี่คู่เอกชอบแสนเฮงสิทธิ์หนึ่งอุบลครับ ชอบตามเห็นต่างส่วนได้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้จากลากระบอกเพียงเท่านี้ขอให้สมาชิก เอฟ ซี ทุกท่านเฮงเฮงรวยๆขอบพระคุณครับ